กลับมาอีกครั้งกับ Project Zomboid เกมเอาชีวิตไม่รอดในโลกของซอมบี้ครับ เป้าหมายของเราตอนนี้กระเป๋าของทหารนะฮะ ถ้าความจุเยอะกว่าใบนี้เราก็จะหมดห่วงเรื่องกระเป๋าสะพายไปหนึ่งเปราะเลยฮะ เอาล่ะตอนนี้ห้าทุ่มเรามาปฏิบัติตามกฎของเราดีกว่านะฮะ เหมือนจะมีหนังสือที่เก็บมาแล้วยังไม่ได้อ่านหรือเปล่านะ การวางกับดักแล้วกันฮะ โอ้ งานตัดเย็บเสื้อผ้าอ่านหมดแล้วนะฮะ ขณะนี้เวลา แปดนาฬิกาไปไปตามหากระเป๋าทหารที่ควรเป็นของเรากันเลยนะ โอ้ มีชุดทหารเต็มตัวด้วย โอ้โหน่ารักมากเลยฮะ ด้านนี้ก็มีสาวๆอยู่หนึ่งหน่วย มีแค่คุณใช่ไหม อู้เขามีขวดน้ำให้เราครับ ถือว่า work มากๆเลยนะ แวะเติมน้ำดื่มสักหน่อยนะฮะ ตอนนี้แผลเราหายแล้วนะฮะ อู้หู อย่างที่คุณจะเห็นได้นะครับว่าความน่ารักของซอมบี้ waifu เนี่ยเต็มไปหมดเลย เธอตกหลุมรักเราแล้วหนึ่งคนน่ะ หยุดเถอะนะครับ หยุดความรักเอาไว้ตรงนี้ โอ้ย เหมือนเรายังไม่มีอาวุธที่รุนแรงพอนะครับ อ้อมเลยฮะ ตอนนี้ร่างกายเริ่มเหนื่อย ตามมาเป็นขโยงเลยครับ อ่อนล้าอีกแล้วเหรอเพื่อน นายเพิ่งออกมาจากบ้านนะ โอ้ดูนั่นสิ ชุดคอสเพลย์สุดน่ารักนะฮะ เจอแล้วครับ พี่ที่สะพายกระเป๋าทหาร มีตามมาอีกขโยงเลย วิ่งก่อนละกัน มาทางนี้เลย แล้วผมก็จะชิ่ง บ้านหลังนี้พักผ่อนได้ สองทุ่มสี่สิบเวลาเรารวนไปหมดเลย ไม่งั้นกฎยามวิกาลของเราจะแย่นะเนี่ยจะใส่อะไรไว้ที่หัว อุ้ย อย่าร้องแบบนั้นสิครับ กำจัดพวกเขาก่อนนะครับ พวกคุณเข้ามาใกล้ดวงอาทิตย์จนเกินไป โอ้พระเจ้า นี่ฉันกลายเป็นตัวอะไรไปแล้ว บริเวณนี้มันเป็น safe zone ของเราน่ะ กฎยามวิกาลของเราอยู่ไหนฮะ โอเค หกโมงครึ่งครับ ยามเช้า อากาศเย็นสบาย เราไปตามหาทรัพย์สมบัติที่ควรเป็นของเรากันเถอะนะ เขาอยู่กันสี่ตัวครับ ตรงนั้น น่าจะแยกพวกเขาออกจากกันได้นะ ผมว่า ระยะสายตาสุดเหลือเชื่อเลยฮะ ซอมบี้ waifu เนี่ย น่าจะสัมผัสได้ถึงความรักของเรามาแต่ไกลเลยนะ กระทะพังแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเน้นผลักให้ล้มแล้วกระทืบ เหลืออีกสองคนมาทางนี้เลยอ่ะ คุณผ้ากันเปื้อน ฉันขอกระเป๋าใบนั้นนะ โอ้ เก็บได้ยี่สิบเจ็ด ถือว่าเลิศไปเลยเพื่อน เราจะได้เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่ดีกว่านั้นครับ โอ้ อันนี้ชุดขี่ม้า จริงๆสิ่งที่ดีกว่าอยู่ข้างหน้าต่างหาก เข้ามาเลย ว้าว มีหางด้วยเหรอ ใส่ตรงไหนอ่ะ โอ้พระเจ้า ผมมีหาง โว้วยอดไปเลย มันจะมีคนไม่พอใจนะฮะ มันชื่อว่าอะไรนะฮะสปิโฟต่อไปนี้ให้เรียกผมว่าสปิโฟครับจนกว่าจะเบื่อแล้วก็มีของใหม่มาทดแทนนะโอเคเราจะไปโซนร้านสปิโฟกันวิ่งไปเลยสปิโฟพวกคุณดูนั่นสิต่อให้พวกเขาล้มที่รั้วกระทะเราก็ตีไม่แรงพอนะฮะง่วงอีกแล้วฮะเดี๋ยวเราค่อยนอนกลางดึกกันดีกว่าจะได้ไม่ jet lag นะฮะ อุ๊ยใครยิงปืนมีกี่ตัวฮะตรงนี้ตัวเดียวหรือเปล่า วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าฉันเจอซอมบี้ฝูงหนึ่งเขาถามฉันว่าจะไปไหน ตอนนี้เหนื่อยแล้วก็อ่อนล้าหิวนิดหน่อยด้วยนะถ้านอนบนพื้นได้ก็คงจะง่ายขึ้นเยอะเลยนะฮะเดี๋ยวเราหาที่พักก่อนนะฮะมีรักคูนมาแอบกินผลไม้กระป๋องอยู่แถวนี้ครับ ตอนนี้ง่วงมากรักคูณต้องการนอนหน้าต่างโล่งไปหน่อยแต่ก็ต้องนอนแล้วล่ะตื่นมาสองทุ่มห้าสิบนะครับต้องเปลี่ยนกฎของตัวเอกกันสักหน่อยนะห้ามออกนอกตัวอาคารยามวิกาลเป็นไปได้ยากเมื่อเวลานอนคุณไม่แน่นอนนะฮะถ้าจำเป็นนอนให้เต็มอิ่มก่อนเรามาทดสอบกฎใหม่กันดูครับว่ายามวิกาลเนี่ยซอมบี้น่ากลัวมากแค่ไหนนะพวกร้านอาหารหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตที่เราจะไปเนี่ยไม่ใช่แค่อาหารเท่านั้นนะครับแต่อาจจะมีแผนที่ให้เราด้วยถ้ามีตัวเดียวก็เข้ามาจัดการเลยสปิโฟ หวังว่าข้ามไปจะไม่เจอฝูงนะไม่เจอฝูงแต่เจอสาวน้อยสุดน่ารักอะ อยากทำความรู้จักมากเลยช่วยอย่าร้องเสียงแปลกๆได้ไหม นี่น่าจะเป็นร้านอาหารนะครับอย่ามากันสองตัวสิพวก อุ๊ยโอ้โหคุณดูชุดโอ้โห สวยมาก ดีไซน์รายละเอียดชุดออกมาได้ดีมากเลยอ่ะน่าเก็บไว้เก็บไว้ใส่เย้ย ชุดน่ารักมากเลยฮะน่ารักจนอยากรักษาแล้วก็เก็บพวกเธอไว้เป็นพวกเลยล่ะ เขาได้ยินเสียงเรานี่เอง ไปเถอะโอเคตอนนี้เราอยู่ภายในตัวอาคารแล้วฮะกฎของเรายังคงเป็นเหมือนเดิมกลางคืนห้ามออกนอกตัวอาคารถ้าจำเป็นก็ต้องนอนให้เต็มอิ่มแต่แน่นอนครับว่าออกนอกตัวอาคารกลางคืนพวกคุณก็จะไม่มี footage นะเสียใจด้วยก็กลางคืนที่ยาวนานถ้าอย่างนั้นสปิโฟขอลากันไปเท่านี้ก่อนครับไว้กลับมาเจอกันใน part หน้ามาดูว่าเราจะได้แผนที่ได้เข้าในร้านอาหารตามที่เราต้องการหรือเปล่าแล้วพวกคุณล่ะฮะเอาชีวิตรอดจากซอมบี้กันเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับ